บริษัท KTE Corporation นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า Tsubaki นะครับ ก็ Tsubaki ก็คือเป็นสินค้าประเภทลำเลียงนะครับ ก็คือจะมีพวกโซ่ sprocket มอเตอร์เกียร์ mechanic ระบบ transmission ทั้งหมดโซ่ Free Flow Chain โซ่ Free Flow Chain นะครับ ข้อดีของเขาคือความเร็วของตัวสินค้าในการลำเลียงนะครับ จะเร็วกว่าความเร็วของตัวโซ่ สองจุดห้า เท่า อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะมีตัวมอเตอร์เกียร์ มอเตอร์เกียร์ก็คือเป็นตัวส่งกำลังให้ตัวชุด conveyor นะครับ ตัวชุดนี้เป็นเกียร์แบบ Hollow Shaft ก็คือสามารถที่จะต่อตรงเข้ากับตัวเพลาได้เลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องมาเสียเวลาในการทำ sprocket เพิ่มเติมนะครับ ไม่ต้องมาติดตั้งกับพื้นนะครับ อันนี้คือต่อตรงได้เลย แล้วก็มี Power Lock นะครับ เป็นตัวใช้ยึดมอเตอร์และเพลาเข้าด้วยกันนะครับ ง่ายต่อการประกอบแล้วก็ตอนใส่นะครับ แล้วก็มีตัว shock relay นะครับ shock relay เนี่ยเป็นอุปกรณ์ป้องกันการ overload นะครับ overload ก็คือถ้าเกิดมีอะไรมาขัดในลาย ตัวนี้จะเป็นตัว protect ไม่ให้ลายเสียหายนะครับ ก็คือมันจะเป็นตัวป้องกันกระแส ถ้ากระแสเกินมันก็จะถูกตัดทั้งระบบเลย อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นส่วนของ Power Cylinder นะครับ Power Cylinder ของผมมันจะเป็นตัว ball screw โดยใช้มอเตอร์เป็นตัวขับเป็นไฟฟ้า ข้อดีของมันคือง่ายต่อการใช้งานแล้วก็การ maintenance ดีกว่าประเภทไฮดรอลิกและ pneumatic นะครับ ตัวนี้แค่ต่อไฟก็ใช้ได้เลย อุตสาหกรรมที่เหมาะสมของตัวโซ่ที่ลำเลียงก็จะมีพวกอุตสาหกรรมรถยนต์ อุตสาหกรรมอาหารนะครับ อุตสาหกรรม โลจิสติกนะครับ พวกลำเลียงพวกแพ็กเกจทั้งหลายนะครับ